ก็สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดู status bar กันหน่อยดีกว่าครับ status bar อยู่ตรงไหนก็คือมันอยู่ตรงนี้ครับ status bar เห็นว่ามันมีขยายย่อของไอ้ workbook ของเอกสารได้ด้วยนะครับ สามารถทำให้การทำงานง่ายขึ้น ถ้าเราเลือกข้อมูลเนี่ย เห็นว่ามันจะมี average ไอ้ average ไอ้พวกค่าเฉลี่ยจำนวนเขาจำนวนซ้ำอะไรมาให้นะครับทำให้แบบเราไม่ต้องใช้ฟังก์ชันนะครับ เราแค่ผมว่าอยากรู้ตรงนี้มีเขาเท่าไหร่ มีซ้ำเท่าไหร่ average เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ เราสามารถเปิดปิดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ สมมติว่าผมจะเอาผมไม่เอาค่า sum ละ ผมก็เอาค่า sum ออกเห็นไหมครับทำให้ง่ายขึ้นให้ง่ายขึ้นสำหรับว่าเราอยากดูค่าที่เราแบบต้องการดูบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ ผมก็อยากได้อันไหนก็ใส่เข้าไปครับ สมมติว่าอยากได้ค่า maximum คือจำนวนที่มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ ผมก็ได้ค่า max ออกมาเลยครับ ค่า max ค่า min ผมเอาค่า average ผมก็เอาออกอะไรเงี้ยครับ จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เราไม่ต้องไปใช้ฟังก์ชันหรือว่าอะไรนะครับ เราแค่อยากรู้ตรงไหนก็แค่คุมไว้ แล้วก็เราก็จะเห็นค่าข้อมูลออกมาเมื่อกี้ครับ ว่าผมต้องการเอาเขาแค่ตัวเลขอะไรเงี้ยครับ มันก็บอกว่าเขาทั้งหมด สิบเอ็ด แต่ตัวเลขที่มีเขาอ่ะก็เป็น สิบ นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขมันก็เลยไม่นับ ตรงนี้ก็กลายเป็นตัวเลขแค่ สิบ อะไรประมาณนี้ครับทำให้ทำงานง่ายขึ้น ลองไปปรับดูครับว่าทำงานยังใช้อะไรเยอะที่สุดก็เอาออกมาครับ อันไหนที่ใช้บ่อยๆก็เอาออกมาได้อะไรประมาณนี้ครับ วิดีโอนี้ก็มาแนะนำแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ